เงียบในส้มตำถาดนะคะ เมนูยอดฮิตที่มีการนำถาดสังกะสีมาใส่ส้มตำขายกัน จะเป็นอันตรายต่อร่างกายมากน้อยเพียงใด รวมถึงอีกเรื่องนึงนะคะ ที่ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวและคุณผู้ฟังคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็อาจจะเคยเห็นกันก็คือเรื่องของจุดดำๆบนดอกกระหล่ำนะคะ จะใช่เชื้อราเหมือนที่หลาย ๆ คนสงสัยแล้วก็เป็นกังวลกันหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันทั้งสองเรื่องนี้กับรองศาสตราจารย์ ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
เมนูยอดฮิตนะคะอาจารย์ส้มตำถาดไปที่ไหนก็เจอจังหวัดไหนก็เจอค่ะอาจารย์เป็นยังไงคะอันตรายไหมคะถาดที่ใส่ส้มตำเนี่ยค่ะ
โดยส่วนตัวผมยังไม่เจอนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยกินข้าวฟู้ดคอร์ทในกรุงเทพเนี่ย จะเจอพวกเขาเรียกว่าเป็นข้าวกะเพราถาดครับ
ค่ะ
คือไม่เข้าใจว่าจะฮิตว่าทำไมไม่ใส่จาน
กะเพราถาด
ต้องใส่ถาดกันด้วยนะครับ แต่ว่าที่กินเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาปูอย่างผมจะไม่ผิดเนี่ยเขาจะปูเหมือนกับใบตองนะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
แล้วเขาก็ใส่อาหารบนนั้น หรือบางเจ้าเนี่ยก็จะเห็นปูเหมือนกระดาษคล้ายๆกับกระดาษมันๆกระดาษที่ใช้ปูอาหารเนี้ยครับบนถาดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
เดาว่าคงจะได้อารมณ์เหมือนกับว่าจานมันคงจะใหญ่เนอะเหมือนกับเราสั่งทีได้เยอะแล้วก็เสียตังค์เยอะด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
เมนูส้มตำถาดเนี่ย จริงๆเรื่องนี้น่าจะหลายปีแล้ว แต่ว่าก็ยังมีวนเวียนเข้ามาแล้วก็ล่าสุดก็ยังมี
ค่ะ
คนแชร์มาว่ามีก็เลยต้องเอากลับมาเตือนกันอีกครั้งนะครับ
อืมค่ะ
ครับเขาบอกว่าลักษณะมันเหมือนกับผมก็ยังไม่เห็นนะแต่ว่าหลายท่านคงจะคุ้นเคยว่า ถาดที่เราบอกว่าเป็นถาดใหญ่ๆเป็นลักษณะสังกะสีมีเคลือบสีสวยๆว่าเป็นสีแดงๆมีลายเหมือนลายไก่ลายอะไรเงี้ยแล้วถ้าในอดีตเราจะคุ้นๆว่าถาดแบบเนี้ยเราก็เอาไว้สำหรับใส่ชามอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
สมมติเรามีชามมีจานข้าวมีชามอะไรใส่บนถาดแล้วก็ถือถาดมา แต่ว่าเขาทำเป็นเมนูที่แบบเหมือนเอาเครื่องส้มตำไว้ตรงกลางเครื่องเคียงต่างๆเส้นหมี่แคบหมูอะไรเยอะแยะเลยครับเต็มถาดเลยแล้วก็เสิร์ฟกันนะครับ ประเด็นก็คือว่า อันเนี้ยมันควรทำจริงหรือเปล่านะครับ เราจะเห็นว่าถาดเนี่ยมันเป็นถาดขนของอย่างที่เราคุยกันตั้งแต่แรกครับก็มีคนทักมาว่าเอ๊ะมันไม่ได้เอาไว้สำหรับอาหารนะครับเพราะมันน่าจะมีการเคลือบสารต่างๆแล้วก็ตัวมันก็เป็นโลหะไม่ใช่เหรอแล้วอย่างเรากินส้มตำเนี่ยมันก็จะมีทั้งพวกกรดนะครับไม่ว่าจะน้ำมะนาวน้ำมะขามหรือบางทีมะเขือเทศอะไรเงี้ยครับมันก็จะกัดได้ไม่ใช่เหรอแล้วอย่างนี้มันควรจะกินไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีบางท่านบอกว่ากินมานานแล้วนะครับ สไตล์คนไทยเนี่ยที่เราบ่นกันในรายการว่าอะไรนะอย่ากินเนื้อดิบอย่ากิน
<chuckles> ค่ะ
อาหารที่ไม่สุกเนี่ยเขาก็จะชอบบอกว่ากินกันมานานแล้วเนี่ยก็บอกว่าก็กินกันมานานแล้วที่บ้านก็ทำนะครับ
อ่า
ก็จะมาเอามาสรุปแล้วกันว่าคำสรุปจริงๆก็คือก็ไม่ควรทำเลยนะครับนะ
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าอย่างนี้ครับมันคือโดยพื้นฐานมันคือถาดสังกะสี มันก็เป็นสิ่งที่เสี่ยงต่อร่างกายได้นะครับ
ค่ะ
ถาดเนี่ยเราจะคุยกันเมื่อกี้คือว่ามันมีเอาไว้ใส่ของนะครับใส่ภาชนะแล้วไม่ได้มีไว้ใส่อาหารโดยตรง ที่ทำมาแต่โบราณก็คือว่าทำเป็นสังกะสีแล้วก็พ่นเคลือบสารเคมีแล้วก็สีต่างๆดังนั้นสีต่างๆพวกนี้มันก็ไม่ได้จะทนทานต่อการกัดกร่อนนะครับ แล้วก็เรามาใส่เป็นส้มตำเนี่ยมันชัดเจนว่าอาหารพวกนี้มีรสเปรี้ยวอย่างที่ว่ามันก็มีความเป็นกรดค่อนข้างสูง หรือบางทีอาจจะมีความเป็นด่างด้วยนะครับบางอย่างมันก็จะเกิดการกัดกร่อนได้นั้นสิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือว่าตัวสีก็จะออกมาหรือแม้แต่ตัวโลหะก็จะออกมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่
ใช้ไปนานๆมันอาจจะเป็นสนิมด้วยนะคะอาจารย์
น่าผมว่าผมก็เริ่มสังเกตจริงด้วยนะที่ถาดที่ผมบอกว่าปูด้วยใบตองก็จริงแต่พอเราหยิบขึ้นมาดูเนี่ยถาดมันก็ไม่ได้สะอาดนะครับ
อืมค่ะ
มันก็เริ่มดูเก่าๆนะก็เป็นไปได้ว่ามันเก็บมานานแล้วแล้วเวลาเขาล้างทำความสะอาดใช่ไหมครับเวลาขัดเนี่ยก็เคลือบอาจจะเคยเคลือบเอาไว้เพื่อป้องกันการร่อนของสีแต่ว่าเคลือบมันก็จะออกไปเรื่อยๆฉะนั้นก็แปลว่ามันก็จะมีสิทธิ์ปนเปื้อนกับอาหารได้มากนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้เพื่อพิสูจน์เนี่ยผมกลับไปดูข่าวเก่าจริงๆมันเป็นข่าวหลายปีแล้วแต่ว่าก็ยังน่าสนใจครับบอกว่าทางด้านของ กระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับได้เคยมีการส่งเก็บตัวอย่างถาดเนี่ยครับมาตรวจนะครับเขาบอกว่าเก็บตัวอย่างถาดแล้วก็ภาชนะเคลือบโลหะนะครับก็เป็นโลหะเนี่ยภาชนะโลหะที่เคลือบสีเนี่ยแล้วก็นิยมมาทำใส่ส้มตำเนี่ยนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าใส่ก็เพราะว่าให้มันเป็นจุดเด่นให้คนเขาอยากกินเนี่ยนะครับเขามาเราทดลองนี้ครับบอกว่าเก็บถาดมา30ตัวอย่างนะครับแล้วเขาทดลองในการใช้กรด ที่ว่าก็คือน้ำส้มสายชูนั่นนะครับหรือภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกกรดอะซิติกนะครับ
ค่ะ อืม
มาหยดลงไปนะครับแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะครับ
ค่ะ
บอกว่าทิ้งไว้ที่อุณหภูมิ 22 องศาเซลเซียสก็จริงๆก็ประมาณอุณหภูมิห้องจริงๆอุณหภูมิห้องบ้านเรามันร้อนกว่านี้ด้วยมันน่าจะอาจจะใกล้ 30ด้วยซ้ำนะแต่เขา 22 พอทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับซึ่งอาจจะค่อนข้างเยอะสักหน่อยนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาตรวจพบสารโลหะหนักชื่อแคดเมียมครับ
โอ
นะ
้
ซึ่งถ้าแคดเมียมเนี่ยเดาว่าก็คงมากับสีนะครับเพราะว่าสีพวกสีที่ใช้ทำตัวนี้มันไม่ใช่สีผสมอาหารมันก็จะมีโลหะหนักหลายตัวนะครับแต่ตัวหนึ่งที่มีชัดเจนคือแคดเมียม
ค่ะ
บอกว่า
ค่ะ
ทดลองไปแล้วเนี่ยเจอแคดเมียมมากกว่ามาตรฐานถึง3เท่าครับ
อืมเยอะมากนะคะอาจารย์
ทีนี้เขาบอกว่าแล้วมันจะอันตรายยังไงนะครับคือมันคงไม่ถึงขนาดว่ากินปุ๊บแล้วตายปั๊บนะครับแต่ว่าเหมือนเดิมที่เราคุยกันในรายการก็คือว่าสารต่างๆที่มันไม่ได้ทำมาเพื่อ
ค่ะ <chuckles>
เป็นอาหารเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มโลหะหนักเนี่ยมันสะสมในร่างกายนะครับเราเรียกว่ามันเป็นภาวะการเป็นพิษเรื้อรังหรือเป็นโครนิกนะครับฉะนั้นมันก็จะมีผลต่ออะไรบ้างพอมันเข้าไปเนี่ยมันเอาออกพวกโลหะหนักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแคดเมียมตะกั่วสังกะสีต่างเข้าไปเนี่ยมันจะออกร่างกายยากนะครับก็จะมีผลต่อไตเพราะไตเราพยายามจะขับออกแต่ก็ทำงานไม่ค่อยได้ แคดเมียมมีผลต่อกระดูกต่อปอดนะครับต่อระบบหลอดเลือดหัวใจระบบสืบพันธุ์แล้วก็มีเป็นนับว่าเป็นสารก่อมะเร็งได้ด้วยนะครับนะ เขาว่าเป็นพิษแล้วถ้าเราจำตอนเด็กๆอาจจะเคยเรียนบอกว่าถ้าได้รับการสะสมแคดเมียมหนักๆจริงๆเนี่ยครับมันจะเป็นโรคที่ชื่อโรคอิไตอิไตนะครับ
อืมค่ะ
ตอนเด็กๆอาจจะเคยเรียนกันว่าอิไตอิไตเป็นโรคที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นที่เขาเคยสมัยที่มีอุตสาหกรรมเยอะๆเมื่อก่อนนะเขาไม่ควบคุมกันแล้วก็มีน้ำเสียจากโรงงานลงไปในแหล่งอาหารทะเลนะครับแล้วก็ชาวบ้านชาวประมงแถวนั้นกินอาหารทะเลแล้วจับได้เจ้าแคดเมียมสะสมร่างกายคำว่าอิไตอิไตแปลว่าปวดนะครับอิไตว่าเจ็บเจ็บอะไรเงี้ยครับนะก็จะมีอาการแบบคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียปวดหัวเกิดถุงลมโป่งพองเป็นพิษต่อร่างกายนะครับฉะนั้นโดยภาพรวมๆเนี่ยอย่างที่หนึ่งเราเจอแล้วคือว่าแคดเมียมเนี่ยออกมาได้นะครับ
ค่ะ
อย่างที่สองคือถ้าตัวมันเองถ้ามีสารอื่นโอเคอาจจะมีสารที่มากับสีเนี่ยนอกจากโลหะหนักกลุ่มแคดเมียมอีกกลุ่มที่จะเจอกันบ่อยคือตะกั่วนะครับ ตะกั่วก็ไม่พ้นครับแบบเดียวกันเลยก็คือเป็นลักษณะของสารที่เป็นโลหะหนักซึ่งก็มีพิษได้ทั้งเฉียบพลันแล้วก็เรื้อรังนะครับทีนี้เรากินแบบนี้น่าจะเป็นแนวเรื้อรังมากกว่าก็เหมือนเดิมครับก็คือว่าสะสมในร่างกายได้นะครับทำให้ปวดท้องน้ำหนักตัวลดเบื่ออาหารอาเจียนท้องผูกมีอาการเป็นพิษต่อประสาทและสมองนะครับจนถึงอันตรายและเสียชีวิตได้ถ้าเกิดสะสมเรื้อรังมากฉะนั้นโดยภาพรวมๆคือเป็นของที่ไม่ควรจะมาใส่อาหารเลยครับ
ค่ะ
ครับทีนี้คำถามคือแล้วถ้าจะต้องทำยังไงนะครับบอกว่า
อืม
ถ้ายังอยากจะทำอย่างนี้จริงๆคือจะใช้ถาดเนี่ยก็ควรจะต้องอย่างที่เราคุยกันต้นรายการคือต้องหาอะไรมาปูรองนะครับก่อนใส่อาหาร ใบตองก็ได้แต่ผมสังเกตว่าใบตองเนี่ยตามร้านต่างๆเนี่ย ตัดมาแผ่นนิดเดียวนะครับ
<laughs> ถ้าซื้อก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะอาจารย์ใบตอง
คือใบตองมันก็แพง <laughs> มันก็แพงแล้วผมว่าเราต้องทำความสะอาดดีๆด้วยนะใบตองอ่ะถ้ามันไม่ดีมันก็สกปรกอีกนะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
มันต้องปูเต็มที่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวปูแค่นิดเดียวให้แบบเหมือนกับจากว่าปูแล้วหรือว่าดูหรือว่าสวยงาม อ่ะมันก็อาหารมันก็ลงไปที่ถาดอีกแล้วก็อย่างน้อยก็ต้องให้เต็มที่นะครับหรือว่าจะเป็นอย่างที่ว่าเป็นกระดาษเคลือบมันนะครับที่ใช้สำหรับอาหารโดยเฉพาะหรือเป็นแผ่นพลาสติกก็ได้นะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ย มีภาชนะคล้ายๆกันนะครับทำจากอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ
ในข้อมูลเขาบอกว่าเป็นถาดสแตนเลสแต่ผมเจอว่ามีหลายคนบอกว่าเดี๋ยวนี้อาจารย์เขาทำเป็นเมลามินนะ ครับ มันก็คือเหมือนกันเป็นพลาสติกนั่นแหละนะครับและไซส์ใหญ่ๆเงี้ยแหละแล้วก็เคลือบสีคล้ายกันเลยนะครับก็น่าจะมีความปลอดภัยมากกว่านะครับนะแต่ก็ต้องมั่นใจมันเพราะว่าจริงๆแล้วจานชามเนี่ยอย่างที่เราใช้ที่บ้านเราเองจะสังเกตนะครับเราควรจะเป็นสีขาวใช่ไหมครับนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สีขาวก็แปลว่าไม่ได้มีการใส่สีพิเศษเขาก็เอาคือเนื้อขาวมาแล้วเคลือบธรรมดาฉะนั้นถึงเป็นเมลานินที่ บอกว่าเคลือบสีเนี่ยแล้วก็ต้องมั่นใจว่าทำมาดีจริงๆนะ ไม่งั้นจะสีออกมาอีกอันตรายนะครับ
อืม อาจารย์แต่อย่างแคดเมียมหรือว่าตะกั่วเนี่ยอาจารย์ที่ผ่านมามันเคยมีรายงานหรือว่ามีการประเมินไหมคะอาจารย์ว่าเราต้องรับสะสมเข้าไปในร่างกายเป็นระยะเวลายาวนานเท่าไหร่หรือสักประมาณเท่าไหร่ที่ปริมาณเท่าไหร่มันจะ แสดงผลออกทางอาการป่วยหรือร่างกายเราอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มโลหะหนักครับฉะนั้นปกติเขาจะบอกว่าไม่ควรมีเลยนะครับไม่ควรมีเลย อย่างในอดีตเนี่ยถ้า ผู้ฟังหลายท่านที่อาจจะเกิดไม่ทันนะแต่ว่ารุ่นเราน่าทันคือสมัยที่น้ำมันรถยนต์นะครับ
ค่ะ
น้ำมันรถยนต์ตอนผมเด็กๆเนี่ยมันใส่สารตะกั่วนะครับ
อ่า
ไม่รู้ยังจำได้ป่ะเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าเป็นแบบลีดก็คือมีคำว่าตะกั่วอยู่ตอนบอกว่ามันช่วยในการที่เคลือบเครื่องยนต์ให้มันไม่สึกกร่อนนะครับแล้วก็จนผมจำได้เลยว่าเขามีคนไปฟ้องนะครับฟ้องเราเป็นคดีจนกระทั่งแบบว่าเนี่ย
ค่ะ
บ้านเขาอยู่ริมถนนนะแล้วเขาได้รับสารตะกั่วเข้าร่างกายมากเกินไปจนเขาเจ็บป่วยกันทั้งบ้านอย่างเงี้ยครับแล้วตั้งแต่นั้นมาก็คือประเทศไทยคือยกเลิกน้ำมันตระกูลนี้นะครับเราจะเขียนว่ายุคนึงก็จะเขียนเลยว่าน้ำมันไร้สารตะกั่วหรือว่า
อืม ค่ะ
เป็นลักษณะผมจำว่าโฆษณาของปตท.มันเป็นมนุษย์ตะกั่วนะครับ ทำเป็นคนเนี่ยแล้วทำเป็นสีเงินทั้งตัวเลยแล้วก็มาปีนป่ายอยู่รถยนต์เนี่ยแล้วก็ปัดหายไปเลยนะครับแล้วบอกว่าน้ำมันเราจะไม่มีแล้วฉะนั้นจริงๆเราต้องพยายามลดบรรดาโลหะหนัก
อืม ค่ะ
ในสิ่งแวดล้อมในอาหารในต่างๆเข้าสู่ร่างกายนะครับไม่จำเป็นไม่เอาเข้ามาเลยนั้นอย่างที่เราเจอบ่อยคืออย่างเงี้ยน้ำมันเมื่อก่อนหรือแม้แต่สีทาบ้านเราเคยช่วงนึงเขาก็รณรงค์ว่าสีทาบ้านก็ต้องพยายามให้มันปลอดสารพวกนี้หรือว่าต้องไม่ให้ออกมา
ค่ะ
สู่คนได้ฉะนั้นในอาหารเช่นเดียวกันครับนะเขาก็จะไม่ได้มีเกณฑ์ว่าเรารับได้เท่าไหร่นะครับมีแต่บอกว่าควรจะต้องไม่รับเลยครับ
ค่ะ อืมก็คือหลีกเลี่ยงไปเลยปลอดภัยที่สุดนะคะอาจารย์
ใช่ครับใช่เหมือนคล้ายๆเหมือนที่สัปดาห์ก่อนเราคุยกันเรื่องอะไรนะปากกาเมจิกเขียนบนถุงอาหารจำได้ไหมครับนั่นก็เหมือนกันบอกว่าปากกาเมจิกอาจารย์บอกมาสิว่ากินได้เท่าไหร่นะครับนะ
ค่ะอ่า ค่ะ <laughs> เพราะบางคนเขาก็จะมองว่าแบบโอ๊ยนิดเดียวไม่ได้กินบ่อยอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็จะมองกันอย่างนี้อะค่ะก็อาจจะละเลยกันไปค่ะ
บอกว่า ครับ ครับเรา ใช่เราก็บอกว่าลดความเสี่ยงเถอะคือเคสปากกาเมจิกเนี่ยเรายังเห็นภาพนะเพราะว่ามันมีกลิ่นรุนแรงมันมีสารระเหยนะแต่ว่าถ้ามองความเป็นพิษเนี่ยกลุ่มโลหะหนักเนี่ยอันตรายกว่านะครับเพราะว่าร่างกายเนี่ยเมื่อเข้าไปเนี่ยอันเนี้ยที่เราชอบใช้ว่าสะสมไหมเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
สารเคมีหลายอย่างเข้าร่างกายเนี่ยร่างกายพยายามทำลายได้
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าร่างกายกำจัดได้หมดนะครับมันก็ไม่อันตรายมากแต่ตับไตก็ทำงานหนักแต่กลุ่มของโลหะหนักเนี่ยมันจะทำลายได้ยากมากนะครับ
อืมค่ะ
นั้นถ้าบางตัวเนี่ยเราขับออกโดยตรงเช่น ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังทราบว่าบอกว่า ในมาม่าเนี่ยครับ
ค่ะ
ในบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยเขาใส่ผงเหล็กไว้ด้วยนะครับนะ แต่ท่านไม่ทราบนะบางทีก็ใส่ผงเหล็กที่เราจะแทบมองไม่เห็นเลยแต่ถ้าอยากลองเล่นดูก็เอาแม่เหล็กมาดูดๆได้ครับเจอผงเล็กๆดำๆเนี่ยครับ มันมีประโยชน์เพราะว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยร่างกายจะย่อยได้เล็กน้อยนะครับแล้วก็จะสามารถจะย่อยแต่ว่าเล็กน้อยคือแต่ปริมาณเนี่ยพอเพียงที่จะช่วยให้ร่างกายเราไม่ขาดธาตุเหล็กนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ฉะนั้นเขาตั้งใจเสริมนะตั้งใจเสริมให้เรามีธาตุเหล็กมากขึ้นช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับแล้วก็ถ้ามันเยอะเกินมันก็จะขับถ่ายออกไป
อืม
ฉะนั้นอย่างกลุ่มของพวกเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดมันขับถ่ายไปไม่ได้มันก็จะสะสมในร่างกายนะครับนะฉะนั้นถ้าสะสมในการอันตรายฉะนั้น กลับมาสรุปก็คือว่าหลีกเลี่ยงนะครับนะไม่จำเป็นอย่าใช้เลยครับหาวิธีอื่นที่ดีกว่านี้นะครับก็
ค่ะ
เราต้องมาพูดเรื่องนี้เพื่อให้ประชาชนถ้าเกิดท่านเจอร้านไหนเป็นอย่างนี้ก็หลีกเลี่ยงร้านนั้นอย่าไปทานเขาเลยครับ
ค่ะ
โอเคครับ เราเปลี่ยนจากเรื่องของถาดเมื่อกี้นะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องใกล้ตัวในครัวเหมือนกันเรื่องดอกกระหล่ำครับ
ค่ะ อาอันนี้เวลาซื้อนี่เจอประจำเลยค่ะอาจารย์เจ้าจุดดำๆเนี่ยค่ะ
<laughs> คือถ้าผู้ฟังท่านอาจจะไม่ได้ทำอาหารเองหรือไม่ซื้อเนี่ยก็อาจจะไม่เก็ตก็มีอะไรกันเหรอคือเขามีคนโพสต์รูปอะครับ
ค่ะ อา ค่ะ
ในกลุ่ม Facebook ชื่อกลุ่มงานบ้านที่รักนะครับแต่เขาโพสต์รูปดอกกระหล่ำนั่นท่านผู้ฟังที่นึกภาพก็คือเป็นเหมือนหัวขาวๆนะครับเป็นดอก
อืมค่ะ
แล้วก็ ไม่ใช่อย่างคะน้าไม่ใช่อย่างบรอกโคลีนะครับแต่ว่าทรงจะคล้ายบรอกโคลีแต่เป็นเนื้อขาวๆที่เรามาหั่นแล้วก็ทำผัดผักเนี่ยจะชอบใส่ดอกกระหล่ำลงไปกันนะครับแต่ทีนี้ในรูปที่เขามาเนี่ยแทนที่มันจะขาวเนี่ยมันก็มีจุดดำๆๆเนี่ยกระจายอยู่ทั่วๆเลยครับเขาก็ถามว่า
อา ค่ะ
เนี่ย มันเชื้อราหรือเปล่านะครับในแบบนี้กินได้ไหมนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วเสียงก็แตกเลยครับพอไปโพสต์คนก็ทักบอกว่าเอ๊ะมันจะไงกันแน่นะครับคือบางคนบอกว่าเนี่ยเชื้อรานะทิ้งเลยนะครับอย่ากินเพราะว่า เชื้อรานี่เราก็เข้าใจกันเราต้องเคลียร์ว่าถ้ามันเป็นเชื้อราจริงๆเนี่ยเวลาเราเห็นเชื้อราดำๆเช่นขนมปังเนี่ยครับ
ค่ะ
ซื้อขนมปังมาถุงนึงเนี่ยแล้วเห็นเชื้อราขึ้นในถุงขนมปังครับต้องทิ้งทั้งถุงเลยนะครับนะ
อืม
หลายคนอาจจะเรียกว่าประหยัดนะครับก็คือทิ้งบางแผ่นนะครับหรือตัดเป็นชิ้นหรือว่าครึ่งบนขนมอะไรเงี้ยตัดชิ้นนึงทิ้งแล้วก็เอาที่เหลือกินเนี่ยครับคือไม่ใช่นะครับถ้าเป็นเชื้อราจริงๆเนี่ยแล้วเราเห็นแล้วเนี่ยแปลว่ามันเจริญเติบโตจนกระทั่งมันสร้างเป็นอัพสปอร์ขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ
เชื้อราปกติจะเป็นเส้นใยที่เรามองไม่เห็นนะถ้ามันถึงขนาดนั้นเนี่ยแปลว่ามันแพร่ไปทั่วแล้วมันก็พ่นสปอร์ไปทั่วทั้งถุงฉันซื้อขนมปังมานี่ชัดเจนครับเขาก็จะ มีแถบที่เขาติดมาที่ถุงเนี่ยแล้วบอกว่ากี่วันหมดอายุนะครับ
ค่ะ อา
ผมพบว่าแม่นมากนะครับ
ค่ะ
ป้ายพวกนี้แม่นมากเลยคือซื้อมานี่ชัดสมมติว่าอีก7วันนะครับแล้วพอ7วันเนี่ยมันเชื้อรามันมาเลยครับตามนั้นเลยนะครับฉะนั้นก็
โอ้ จริงค่ะอาจารย์
ต้ องทิ้งนะครับต้องทิ้งนะยิ่งพอเนี่ยเข้าหน้าฝนเนี่ยประจำเลยที่บ้านซื้อขนมเปี๊ยะมาเป็นกระปุกนะฮะ
ค่ะ
อุตส่าห์ซื้อมาชอบกินพอกินไปได้แค่ลูกสองลูกเนี่ยลูกอื่นเริ่มมีเชื้อราขึ้นแล้วเพราะว่าอากาศมันชื้นนะครับเราปิดไม่ดีครับให้ทิ้งทั้งอันเลยอย่าเก็บไว้นะครับนะ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ อาจารย์ขอแทรกนิดนึงแล้วอย่างผลไม้อะอาจารย์มันจะมีแบบบางผลไม้บางประเภทที่มันแบบเริ่มเสียแล้วก็ขึ้นราอาจารย์มันสามารถตัดแต่งหรือฝานทิ้งแล้วกินส่วนที่เหลือได้ไหมคะอาจารย์
ทีนี้ ครับ ส่วนใหญ่เราก็จะบอกว่าถ้ามันกระจายไปถึงเนื้อของผลนะครับเราต้องทิ้งนะครับ
อืม
ตัวอย่างที่เราเคยคุยกันก็คืออย่างทุเรียนเนี่ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
บางท่านซื้อทุเรียนมานะครับแล้วมันมีเชื้อราอยู่บนเปลือกทุเรียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่เชื้อราไม่ได้เข้าไปที่เนื้อทุเรียนอย่างเงี้ยกินได้นะครับ
อ่า ค่ะ
แต่ถ้าเชื้อรามันเริ่มลามไปตามขั้วทุเรียนแล้วเข้าไปในเนื้อแล้วเนี่ยครับก็ต้องทิ้งครับนะอย่าไปเสี่ยงเพราะว่าเชื้อราเนี่ยมันมีเป็นพันๆหมื่นๆสายพันธุ์นะครับแล้วมันก็มีหลายชนิดที่สร้างพิษได้
อืม ค่ะ
ฉะนั้น
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าเราได้เชื้อราตัวไหนนะครับนะอย่างเราเคยคุยเรื่องของกระเทียมหรือว่าหัวหอมเนี่ยครับอันนี้ประจำเลยก็จะเห็นเป็นจุดดำๆดำๆเต็มเลยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็บอกว่าถ้ามันขึ้นเนี่ยอันนี้น่าจะใช่ก็อาจจะใช้วิธีการลอกออกแล้วเป็นเนื้อข้างในได้แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ต้องทิ้งทั้งอันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับทีนี้ย้อนกลับมาที่ดอกกระหล่ำของเรานะครับ
อ่า ค่ะ
บางคนเขาก็บอกว่าแต่ว่ามันก็เคยเห็นบ่อยนะเวลาไปซื้อตามห้างเนี่ย ซื้อห้างเขาก็ต้องเก็บมาดีไม่ใช่เหรอแต่ว่าทำไมก็เห็นจุดดำๆนี้ตลอดเลยมันจะเป็นเชื้อราทุกลูกเลยเหรออย่างเงี้ยครับ นั้นคำตอบคือมันไม่ใช่เชื้อราครับ
สรุปแล้วมันคืออะไรคะอาจารย์รอยช้ำหรืออะไรคะ
ครับมันเป็นกระบวนการเปลี่ยนสีของธรรมชาตินะครับ เราอยากให้นึกภาพง่ายๆว่าถ้าหลายท่านจะคุ้นเคยกับแอปเปิลนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แอปเปิลเนี่ยถ้าซื้อมาแล้วหั่นนะครับ ทิ้งไว้ไม่นานครับเนื้อแอปเปิลเนี่ยที่ขาวๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล นะครับ
อ่า ค่ะ
กระบวนการนี้ภาษาวิทยาศาสตร์เรียกออกซิเดชันนะครับออกซิเดชันแปลว่ามีการเปลี่ยนสภาพด้วยออกซิเจนหรืออากาศเนี่ย ในผักผลไม้หลายอย่างเนี่ยครับมันมีสารกลุ่มที่เรียกว่าฟีนอลนะครับ และฟีนอลพวกนี้ไม่ได้อันตรายแต่ว่าถ้ามันทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีออกเนี่ยดำน้ำตาลได้ครับ ฉะนั้นแปลว่าเจ้าดอกกระหล่ำเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยถ้ามันเริ่มมีจุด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 มามันเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับมันอาจจะไม่ได้สด 100% มันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มมีกระบวนการทางธรรมชาติเนี่ยครับนะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนสีขึ้นมาครับ ทีนี้เขาแนะนำว่าถ้าเกิดอย่างในรูปบอกว่าอาจจะมีแค่ไม่เยอะนะครับไปซื้อตามห้างเนี่ยมีเล็กน้อยนะครับก็ยังกินได้นะครับนะก็ยังกินได้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่สบายใจดูแล้วมันไม่น่ากินก็ตัดจุดดำนั้นทิ้งนะครับนะก็ยังเอาสามารถมากินได้ครับแต่ว่าไม่ได้อันตรายต่อสุขภาพนะครับ
ค่ะ
ครับแต่ทีเนี้ยถ้าเริ่มไม่ดีสิคืออะไรนะครับเขาบอกว่าผักอย่างตัวดอกกระหล่ำเนี่ย ถ้าจุดดำเนี่ยมันเริ่มกระจายไปทั่วแล้วแสดงว่ามันอายุมันเริ่มมากขึ้นมันเริ่มเก่านะครับแล้วถ้ามันเริ่มมีกลิ่นนะคือมันไม่ควรจะมีกลิ่นนะครับแต่ถ้ามันมีกลิ่นเหม็นแบบเราก็นึกภาพออกกับกลิ่นผักมันเริ่มเละหรือว่าหัวกระหล่ำมันต้องจับแล้วแข็งแข็งกรอบๆใช่ไหมครับนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้ามันเริ่มเละครับหรือบางทีจับแล้วมันมีคราบมันลื่นอ่ะนี่แสดงไม่ใช่ละแสดงว่าอันนี้จริงวันนี้เริ่มมีเชื้อจุลินทรีย์หรือว่าตัวมันเองเริ่มเน่าเสียแล้วนะครับแล้วก็ถามว่ากินได้ไหมคือถ้าเราเป็นคนร่างกายแข็งแรงดีก็อาจจะไม่อันตรายเท่าไหร่แต่ถ้าคนที่เราสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับหรือบางคนเป็นคนแพ้เชื้อราอยู่เนี่ยครับก็อันตรายได้นะครับฉะนั้นก็ควรจะเลือกครับให้ดูแล้วว่าถ้ามันสภาพมันเริ่มแย่นะเริ่มจุดเริ่มเยอะมากเกินไปเริ่มนิ่มๆเละๆเริ่มมีกลิ่นนะครับอันนั้นค่อยทิ้งไปครับ
ค่ะ
ครับ ทีนี้ทิ้งประเด็นสุดท้ายก็คือว่าแล้วเราจะทำยังไงให้หัวกระดับที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับไม่เกิดอาการจุดดำๆพวกนี้นะครับ
อืม ค่ะ
วิธีการที่ดีที่สุดก็คือเข้าตู้เย็นนะครับในการที่เราเข้าตู้เย็นเนี่ยมันช่วยให้ผักผลไม้ต่างๆเนี่ยสามารถจะถนอมอาหารได้ค่อนข้างนานนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องหาภาชนะปิดก่อนนะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันโดนความชื้นสูงไปมันโดนอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมเนี่ยครับมันอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นฟีนอลอย่างที่ว่าได้นะครับฉะนั้นถ้าเราสามารถใส่ไว้ใน กล่องที่มัน กล่องกับอากาศพวกทัพเปอร์แวร์พวกอะไรเงี้ยครับมันก็จะเก็บได้นานขึ้นนะครับ อย่างที่สองคือว่าไม่ต้องล้างครับนะหลายคนติดนิสัยชอบซื้อมาปุ๊บล้างล้างแล้วเข้าตู้เย็นนะครับไม่ต้องล้างครับผักผลไม้เนี่ยเอาเข้าตู้เย็นเลยนะครับแต่เวลาจะมาใช้จะทำอาหารค่อยมาล้างตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราล้างก่อนเข้าตู้เนี่ยมันก็มีน้ำมีความชื้นสะสมอยู่มันก็จะเกิดออกซิเดชันในตู้เย็นได้นะครับ
อืมค่ะ
แล้วอย่างสุดท้ายคือตอนไปเลือกซื้อครับก็ อาจจะ ต้องเลือกมากหน่อยนะครับดูพยายามหาที่มันไม่มีจุดดำๆตั้งแต่แรกมาต้องแย่งกับชาวบ้านนะครับทุกคนก็อยากได้เหมือนกันนะครับก็เอาอันที่สดนะครับขาวสะอาดนะครับอันไหนที่มันมีจุดมันก็แปลว่ามันก็เริ่มกระบวนการแล้วก็อย่าเอาที่มันเหมาะสมนี้ก็เอามาเก็บได้ก็จะเก็บได้นานครับแล้วก็สามารถจะไปปรุงอาหารได้ครับ
ค่ะ ค่ะแรปด้วยพลาสติกใสได้ไหมคะอาจารย์ช่วยได้ไหมคะ
ได้ครับได้คือมันแรปพลาสติกเนี่ยจะเห็นว่าเขาก็เป็นสิ่งที่นิยมพวกบรอกโคลีเขาก็จะมีนะครับฉะนั้น
ค่ะ
เรามีที่บ้านเนี่ยก็ช่วยได้คือแรปพลาสติกเนี่ยมันก็อาจจะยังมีมันจริงๆในเชิงของเนื้อพลาสติกเองมันก็มีที่ให้อากาศผ่านได้นะครับแต่ว่าก็น้อยลงนะครับฉะนั้นก็เป็นเหมือนกับการควบคุมทุกอย่างไว้
ค่ะ
ในตัวของผักได้ดีขึ้นครับก็เป็นวิธีที่ช่วยได้ครับ
ค่ะโอ้ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เอาเทคนิคไปใช้กันได้นะคะอาจารย์
ครับผมกับ 2-3 นาทีสุดท้ายนี่แถมนิดนึงครับว่าช่วงนี้โควิดกลับมาอีกแล้วนะครับนะ
ค่ะค่ะ อ่าค่ะ
ครับซึ่งผมบอกว่าผมในส่วนตัวคนถามว่าอาจารย์น่ากลัวไหมเห็นเขาโพสต์บอกผมไม่กลัวเลยนะครับ
อ่า
<laughs> คือ
ค่ะ
มันกี่ปีแล้วล่ะโควิด-19 นี่มันปี25ผ่านมา6ปีแล้วนะครับนะ
ค่ะ
ก็ถ้าเราเคยฉีดวัคซีนแล้วหรือว่าหลายคนเคยเป็นบอกว่าเคยเป็นแล้วเนี่ยนะครับเรามีภูมิคุ้มกันระดับหนึ่งและถ้าเราไม่มั่นใจเราอาจจะไปฉีดวัคซีนเพิ่มก็ได้เพียงแต่อาจจะหาฉีดยากหน่อยต้องไปสถานสวภาอะไรเงี้ยเสียตังค์นะครับแต่ที่มาพร้อมโควิดก็คือข่าวปลอมเกี่ยวกับโควิดนะมันกลับมาหมดเลยครับ
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ล่าสุดประเภทว่าเนี่ยคุณหมอนั่นท่านนั้นบอกให้กินยานี่จะได้ กินสมุนไพรนู่นจะได้รักษาโควิดได้อะไรเงี้ยคือ บอกเลยครับช่วงนี้ถ้าใครวนกลับมานะบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงทั้งเลยนะครับ รักษาสุขภาพตามทั่วไปนะครับ
ค่ะ
พยายามเดี๋ยวนี้มีชุดตรวจแล้วเราก็พยายามตรวจเช็คเรื่อยๆแล้วก็โดยส่วนตัวผมนะไข้หวัดใหญ่น่ากลัวกว่าเยอะครับ
ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่นี่เป็นทีนี่น็อกเลยนะครับในโควิดอาจจะปวดคอเจ็บคอหายใจยากแต่ว่าก็ยังพอรับมือแต่ไข้หวัดใหญ่เนี่ยลำบากครับฉะนั้นวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นอีกวัคซีนหนึ่งที่ควรจะฉีดช่วงนี้ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะก็ทั้งกลุ่มเสี่ยงหรือคนที่ไม่ได้เสี่ยงก็สามารถไปฉีดได้นะคะอาจารย์มันก็เป็นลดอาการเจ็บป่วยรุนแรงได้นะคะสำหรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่
ได้ครับวัคซีนตัวของปีใหม่นะครับมาแล้วนะครับนะจะเดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้มาแล้วฉะนั้นใครมียังไม่ได้ฉีดก็พร้อมจะฉีดตอนช่วงนี้ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณครับ
ค่ะ